บ่าวที่สวัสดีพี่น้องคือเก่าเนาะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยนะครับพี่สมาชิกประจำวันที่ สิบแปด นะครับเนาะนะครับสิงหาคมหกหกนะพี่สมาชิกซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับประจำนครสวัสดีนะพี่พี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับโอ้โหนะครับเนาะนะครับเมื่อวานนี้เหนื่อยเลยนะพี่สมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยผมเนาะนะครับก็เห็นข้อความพี่สมาชิกแล้วก็ขอโทษขออภัยพี่ น้องๆไปด้วยกันแล้วกันสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางสูตรไม่เดินเลยนะพี่สมาชิกนะเนาะก็อย่างมากก็มาในตัวเด่นเนาะนะครับก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับแนวทางสูตรเมื่อวานนะครับเนาะอ่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่เนาะกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาด แนวทางปังๆดีๆจาก ผมนะพี่สมาชิกซึ่งวันนี้มีแนวทางธูปไข่ให้ด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะกระถางธูปมงคลนะครับเนาะนะครับจุดเรียบร้อยขอพรบารมีไอ้ไข่เรียบร้อยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับครั้งก่อนวันที่สิบหกนี้โอ้โหมาทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็เราพัฒนาเลยนะสำหรับแนวทางธูปไอ้ไข่ถือว่าปังไม่ไหวนะพี่สมาชิกผมก็จะมา เสริมกับแนวทางฮานอยนี่แหละนะพี่สมาชิกเพราะว่า <laughs> นะเพราะว่าผมจุดตอนเช้าเนาะนะครับก็จะลงให้สองคลิปสามคลิปมันก็ไม่มีเวลานะครับเนาะนะครับอ่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณานะครับเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่สมาชิกตัวเลขทั้งหมดคัดมาจากแนวทางสูตรนะครับตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรมามั่งไม่มามั่งนะพี่สมาชิกปะปนกันไปสลับแนวทางเนาะนะครับ นะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะพี่สมาชิก เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นประกอบกับฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกอ่ะมาดูงวดที่ผ่านมาเมื่อวานกันเลยนะพี่สมาชิกนะครับ โอ้เมื่อวานนี้เหนื่อยเลยนะพี่สมาชิกหน้าตีมากเลยนะ สูตรเมื่อวานนี้นะครับไม่เดินเลยนะอ่ะหกกับหนึ่งนะพี่สมาชิกเมื่อวานนะครับเนาะผมไม่ได้จับเบิ้ลให้ด้วยนะครับเนาะ แต่นอยกิจมาหนึ่งหนึ่งนะพี่สมาชิกดูดินะครับเนาะอ่ะรูดได้ตังค์นะนะครับ นะครับหนึ่งอ่ะนอยกิจเข้ามาหนึ่งหนึ่งนะพี่สมาชิกอ่ะหนึ่งหนึ่งมาเนาะนะครับ อ่า สี่ห้าสองอ่ะสี่ห้าสอง นะครับไม่มานะครับเนาะผมผมไม่หกกับหนึ่งอ่ะนะครับเก้าสี่เก้าดูดินะครับ ห้าสามไม่มานะพี่สมาชิกนะครับเนาะ อ่าปกตินะ ปกติหนึ่งแปดหกห้าสามนะครับเนาะนะครับแปดหกมีไหมนะครับเนาะนะครับไม่มีให้หกสี่หกเก้าเนาะหนึ่งแปดนะพี่สมาชิกอ่ะหกมา หกมานะพี่สมาชิกหกมาหลักหน่วยในชุดสามตัวสองสองตัวไม่มานะครับเนาะ นะครับโอ้ห้าสามนะครับเนาะ ห้าสามไปทางพี่บ่าวหมดเลยเมื่อวานนะครับ วี พี นะสอง สองสองเจ็ดศูนย์สองนะพี่สมาชิกอ่านี้เรียบร้อยเลยนะครับเนาะนะครับ แต่แนวทางเมื่อวานนี้ค่อนข้างไปทางพี่บ่าวนะเป็นไปซิให้หกสามนะ แต่เข้ามาห้าสามนะครับเนาะนะครับเนี่ยนะครับใครยังไม่ติดตามไปติดตามด้วยพี่มาชิกอ่านฝากช่วงนี้หนึ่งนะครับเนาะนะครับสำหรับพี่บ่าวนะนะครับนี่นะครับเมื่อวานนี้พี่บ่าวพารวยนะพี่มาชิกพิมพ์ตัวนี้เลยนะนะครับ ช่องสำรองผมนะห้าสามนี่ไปนู่นหมดเลยนะครับปังไม่ไหวนะสำหรับในทางสถิติผมนะนะครับสำหรับในทางสถิติช่องพี่บ่าวพารวยอย่าลืมไปติดตามนะพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับฮานอยนี่ นะครับปังทุกวันนะครับเนาะใครยังไม่ได้ติดตามนะสำหรับในทางสถิติอย่าลืมไปรับชมด้วยนะครับเนาะทั้งเราพัฒนาสถิติด้วยนะครับเนาะ นะครับฟ้าแฝดผมนะครับนะสรุป เมื่อวานนี้ทำเต็มที่แล้วนะพี่มาชิกนะครับมาในตัวเด่นนะครับโอ้โหนะครับเนาะเรียบร้อยเลยนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องๆไปดูกันละกันเด้อสลับเมื่อวานนะครับอ่ะนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ นะครับ คิดจะเป็นนักรบแล้วต้องมีบาดแผลนะพี่มาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับเต็มที่นะสำหรับแนวทางผมนะครับเนาะแนวทางไหนเดินดีก็เดินต่อนะครับแนวทางไหนเดินไม่ดีก็ปรับแต่งแก้ไขนะพี่มาชิกนะครับเนาะ นะครับล้มลุกคลุกคลานกันอยู่นี่แหละนะครับอ่ะฮานอยวันนี้เนาะ ฮานอย วันนี้ วันนี้มีแนวทางเราพัฒนาด้วยเด้อพี่สมาชิกแล้วก็แนวทางสายด่วนนะ ถ้าใครชื่นชอบก็ สิบเก้านาฬิกาเด้อสำหรับหน้าไลฟ์สายด่วนเราพัฒนาจัดหนักจัดเต็มแน่นอน หกหกนะครับ วันนี้มีแนวทางทูปไปไข่ให้ด้วยเด้อพี่สมาชิกนะครับรอแป๊บหนึ่งเนาะ อ่าที่ประกาศสีแดงให้ก่อนนะครับ ยังไงยังไงวันนี้ต้องลงไม่ลงไม่ได้นะพี่สมาชิกวันนี้ต้องลงนะสำหรับฮานอยผมวันนี้นะครับเนาะ นะครับ อ่ะเด่นนะ วันนี้เด่นเด้อนะครับเนาะนะครับอ่านี่เลยนะพี่สมาชิก สี่กับหกนะวันนี้เด่นสี่กับหกนะชื่นชอบหรือเปล่า ชื่นชอบก็แค่ไว้จดไว้เด้อนะพี่สมาชิก นะครับ อ่ะสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะ ตัวเด่นเด้อ ต้องลงต้องลงวันนี้ต้องท่องไว้ต้องลงอย่างเดียวสี่แปดนะ สี่เก้าเด้อนะครับเนาะ สี่ศูนย์นะแล้วก็ หกหนึ่งนะครับเนาะ อ่าหกสองนะแล้วก็ หก สาม นะครับ อ่ะวันนี้วันศุกร์นะพี่มาชิกนะครับผม ให้เฝ้าระวังเว้นไว้ด้วยเด้อนะครับ สี่สี่กับ หกหกนะอันนี้วันศุกร์ผมให้เฝ้าระวังเว้นไว้นะ อ่าจะลงไหมดูดิจะลงหรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้เบิ้ลน้อยจิตแน่ไม่แน่นะวันนี้อาจจะเบิ้ลมา พิกับปกกับวีก็ได้นะพี่มาชิกวันศุกร์นะครับเนาะเฝ้าระวังเบิ้ลไว้นะสำหรับใครชอบเบิ้ลนะถ้าไม่ชอบก็ผ่านด้วยอ่ะมาดูตัวเน้นผมนะพี่มาชิกนะครับ มาดูตัวเน้นเด้อนะครับเนาะอ่า สี่ศูนย์ศูนย์สี่กับ อ่าหกสองสองหกได้พี่มาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะเฝ้าระวังเก้าด้วยชุดนี้เฝ้าระวังเก้าชุดเดียวพออ่ะเฉพาะตัวเน้นเลยพี่มาชิกอ่าดูกำลังนะครับเนาะถ้าดูนี้นั่นก็ ระวังหกกับเก้าด้วยนะพี่มาชิกนะครับเนาะ ระวังหกกับเก้าด้วยเด้อนะพี่มาชิกนับกับบางครั้งเขาจะมากลับหัวนะนะครับอ่ะแล้วก็มาตามด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวเนาะ <coughs> สามตัวเด่นเด่นสามตัว สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะ เก้าสี่ศูนย์นะ นะครับแล้วก็หนึ่งหก สองนะแล้วก็ สองหก สามนะนี่เลยนะพี่มาชิกนะครับเนาะ นะครับตัวเลขทั้งหมดคือคัดมาตัวเด่นมาจากสูตรแล้วนะพี่มาชิกคือคัดมาจากสูตรแล้วเนาะว่าเออตัวเด่นมาทางนี้ก็ นำมาวางให้พี่สมาชิกได้ชมกันไม่ได้มา บวกลบ อะไรในตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะใช้เวลาเยอะนะพี่สมาชิกนะครับ <coughs> อ่านี่เลยนะครับเนาะอ่ะมาดูแนวทางธูปไอ้ไข่เลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ มาดูแนวทางธูปมงคลไอ้ไข่นะครับอ่ะนะครับวันนี้ขอบารมีไข่ตะไคร่ด้วยเนาะนะครับอ่า นี่ครับธูปมงคลไอ้ไข่นะวันไงวันนี้ขอบารมีไข่ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันในทางวันนี้เนาะจะไปรับพัฒนาได้จะไปฮานอยนะพี่มาชิกกระดูกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับ แปดสี่ห้าได้พี่มาชิกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจับคู่ให้เนาะ อ่าก็จะได้ แปดสี่นะ อ่าแปดห้านะนะครับแล้วก็ สี่ห้าวันนี้มีสามชุดเองนะพี่มาชิกไม่แปลงเลขนะวันนี้ แปด สี่ ห้านะนี่เลยนะครับเนาะแค่นี้ นะครับสลับบารมีไข่นะครับเนาะ นะครับก็จะประมาณนี้ถ้าชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้เด้อพี่สมาชิกสำหรับแนวทางธูปมงคลวันนี้นะนะครับสรุปให้ย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะพี่สมาชิกสำหรับ ฮานอยประจำวันที่สิบแปดนะ <coughs> สี่กับหกนะผมเด่นให้สี่กับหกนะชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะพี่สมาชิกนะครับอ่าสองตัวเด่นก็มีสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะพี่สมาชิกผมเน้นให้สี่ศูนย์กับหกสองเด้อนะครับ นะครับระวังหกกับเก้าด้วยช่วงนี้นะครับหรือพี่สมาชิกก็ดูกำลังเอาแล้วกันนะครับสลับกับหัวเนาะนะครับอ่าแล้วก็ผมระวังเบิ้ลให้ด้วยสี่สี่กับหกหกนะวันนี้วันศุกร์นะผมระวังเบิ้ลไว้ให้เนาะ นะครับ อ่าแล้วก็สามตัวเด่นก็มีเก้าสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งหกสอง สองหกสามนะพี่สมาชิกสลับเลขธูปก็แปดสี่ แปดห้า สี่ห้านะครับแปดสี่ห้านะครับแค่นี้พอเลขธูปวันนี้นะครับไม่แปลงเลขนะครับไม่กลับด้วยนะครับเนาะอ่ะ ยังไงก็ถ้ามีโชคมีดวงได้ยังไงก็ต้องเป็นผู้โชคดีสำหรับแนวทางวันนี้เนาะยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวไปเลยอย่างนี้นะครับเนาะนะครับใครที่ชอบแนวทางมงคลหรือจะไปรับพัฒนาเรื่องนี่นั่นก็ดูแล้วกันครับสำหรับแนวทาง YouTube เนาะเพราะงวดที่ผ่านมาวันที่สิบหกมาทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็มาทั้งลาวพัฒนานะสำหรับ YouTube ไปไข่ก็ปังไม่ไหวนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับก็ผมก็ขอบารมีท่านทุกครั้งนะพี่สมาชิกนะครับผมอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางวันนี้เนาะยังไงเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังใครชื่นชอบแนวทางสายด่วนก็ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปเด้อพี่สมาชิกเลยจะทักอ่า ไอ ดี ไลน์ผมนะครับรอในบ้านได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะนะ เอ ที เจ็ด แปด เก้า ก็ได้นะพี่สมาชิกนะครับยินดีต้อนรับนะครับถือว่าปังไม่ไหวเราพัฒนานะนะครับสองตัวสามตัวงวดที่ผ่านมานะครับนะครับปัง อ่าไม่ไหวสำหรับเราพัฒนาเนาะอาดีเย็นนี้มาลุ้นปังกันขอบคุณใครตามไว้เจอกับผมคลิปต่อไปเฮงเฮงรวยๆปังๆสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to you. Come on. Shawty got the